โปรเดือดแห่งปี หกร้อยเก้าสิบ บาท ได้ถึง สี่ ชิ้นค่ะ ฟังดีๆนะคะ ซื้อแป้งอีฟวันนี้ แถมฟรีตินอีฟอีก สาม แท่ง โอ้โห มีทั้งหมด สาม เฉดสี มีสีแดง สีชมพู และสีส้ม ตินอีฟนะคะ เป็นสูตรบำรุงปากชมพู สีสวยติดทน ทาชาตินี้สวยยันชาติหน้าไปเลยค่ะ ส่วนแป้งอีฟนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้น สูตรคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เชื่อ ดูนี่ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า เฉดสี สีผิวคุณเป็นแบบไหน ไปเลือกใช้กันได้เลยจ้ะ อย่าลืมนะคะ โปรนี้มีจำนวนจำกัด หกร้อยเก้าสิบ บาท ได้ถึง สี่ ชิ้น ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ ไป ไปสั่งกับตัวแทนจำหน่ายอีฟได้ทั่วประเทศแล้วจ้ะ แป้งก็ทน เต็นก็ทน ซื้อไหม ซื้อ ซื้อไหม ซื้อไหม เออ ไปซื้อค่ะ